สบายดีตอนเศรนะ้าๆเราทุกคนนี่ก็คือดานทาเห่อท่องทิน่นะอยู่ทีเมืองห้วยสายแขวงบอกกว่อแก้วน,นี่จะเป็นบรยากการ,บรยากาศบรรยากาศตอนเศร้าๆนะตอนเศร้าๆนะี่มีมอกปกคลุมนะงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำคลองเอ่สามารถข้ามไปฟังเบื้องประเทศไทยก็ได้นะฟังเบื้องน่าจะเป็นฟังเบื้องเสียงคลอง ประเทศไทยอากาศจะเย็นได้นะช่วงนี้กะตอนเช้าๆนี่ประมาณ 14, 14, 15, สิบสี่สิบสี่สิบห้าองศาประมาณนี้นะช่วงนี้กนะ็จะมีเหื่อนะ่อข้ามไปฟังประเทศไทยนะ คือว่าประเทศไทยข้ามาฟังเล่านะจะจะมีดานดานทองชินนะก็จะมีเห่ออยู่ตัวหน้านี่จะเป็นเห่อโดยซาาเนาะออกจากเมืองห้อยสายนี่เนาะลองไปทีเมืองปากแบงแล้วก็ไปทีล่วงผ่าปางนะก็จะไปนอนนะไปนอนไปนอนอยู่ปากแบงคืนหนึ่งนะจากนั้นก็จะลองไปต่อทีอล่วงพราบากนะ อันนี้จะเปลี่ยนสำหรับเห่อโดยซาตเนาะจะ,จะมีเห่อฮับเม้าเนาะจนเห่อฮับเม้าพิเศษก็สามารถลองไปฮอททีลวกผบางได้เลยนะถ้ะหบบาหาบอย่างนอหนที่ปากแบงนะแล้วมันก็จะมีเห่อออกจากลวกผะบางเนาะปากแบงเราห้วยสายหรือว่าล่วกผบางห้วยสายก็มีกัน อันนี้ก็เห็นเพิ่นเกียเหือนะ่อแลเขาจะมีมีนักท่องเที่ยวเนาะมีนักท่องเที่ยวมีผู้โดยสารกับกับพ่อมีอยู่นะส้วงนี้นะเป็นสวงท้ายปีลนะมีได้กับบ่ลไร่มาได้นะก็เห็นเริ่มเริ่มมีแนละ้วนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอยู่ที อ่าประเทศลาวเนี่ยนะตะกี้เนาะกรโควิดนี่โอ้โหอว่า,าคืดคืคนเนะก็ยอมฮับนะลักจากโควิดมานี่ก็ถือว่าได้ฮับพลนกระทบหนักเลยสวัสดีตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นมีนักท่องเที่ยวเนาะจากยุโรปถือว่าทยอยมาแล้วนะ จะมาลุ้นกับการนอนะในปีสองพันสี่ห้าเนาะการท่องเที่ยวอ,อยู่ที่ประเทศลาวเนี่ยจะเปลี่ยนอย่างได้นะสำหรับด้านท่องเที่ยวนี่นะสามารถข้ามไปมาเฉพาะพี่น้องลาวไทยเท่านั้นนะเราสามารถมาเฮ็ดนะเฮ็ดบัดซวข่าวเนะี่อยู่ที่อยู่ที่ด่านนี่นะข้ามไป น่าจะอยู่ได้ซ้า,ามือซ่องขื่นนะโดยปกติแล้วนะ แต่ก่อนนี้เรื่องการท่องเที่ยวนะเหือนี้จะอันดับหนึ่งเลยนะออกจากาหอยสายเนี่ยจะมีนะักท่องเที่ยวด้วยค้ามมาแดนเสี่ยงคล้องนะค้าม,มาเอ่อามขั้วมาเนาะมันจะมีขั้วลาวไทยนะด้านขันะ้วนันจะเป็นด้านซากดลคามมาแล้วเพื่อก็มาลงเหือนี่เลย บางคนก็จะมานอนนี่นะมานอนอยู่ที่ห้วยสายนี่นะแล้วบางคนมันก็จะไปที่ล่วงน้ำทาเนาะจะขี่รถไปที่ล่วงน้ำทาไปอุดมใสแล้วก็ขึ้นไปพงศรีออกไปเวียดน,นามเนะก็แล้วแต่นะบางคนก็จะเข้า อาจจะไปเที่ยวที่เวียนดามเราเข้ามาที่พงซาลีเนาะเข้ามาแล้วก็จะมาที่ล่วงลำธารมาที่ห้อยสายเนี่ย็ลองเหือไปที่ล่วงพาป่านะเห่อว่าก็จะเริ่มเริ่มขามไปมาเนะเริ่มประมาณแป้นโมงนะประมาณนี้ ก็ยังไม่เคยข้ามไปเลยนอะดนนี้นะเี่นไะหเพื่อเพื่อข้ามไปฝั่งด้านนะจะมีเพื่อฝั่งด้านข้าม,มา อายุชุดท่าเหอนนี่ก็จะมีบอนพักนะนี่นะอันนี้จะเป็นบอลพักที่มาพักอยู่นี่นะางามเลยรลาคาห้องนี่ก็จะเริ่มประมาณห้าหกสนนะประมาณนี้นะติดแคมน้ำคลองได้เลยนะสามารถมาสมวิวงามๆอยู่นี่ มีนำ้ำคลอง อะตอนนี้พันการ์กำลังเขี่ยมเขี่ยมที่จะลองเหือ่อนะออกจากห้วยสายเนี่ยนะไปทีเ่เหมืองปากแบงแคลดมใสนะเหื่อออกประมาณประมาณเก้าโมงเนี่ยนะเหื่อออก ค่าโดยสารน,นะออกออกจาคห้ยสายนี่ไปที่ปักแบงนะผ,ผู้หนึ่งซ่องแซ้นกรี๊ดนะถ้าไปที่โลหะบางนี่ผู้หนึ่งซีแซ้นกรี๊สามารถไปพักอยู่ที่เมืองปักแบงคืนหนึ่งก็ก็ดีกันเนาะ ก็จะได้บรรยากาศเนี่ยนะเมืองปาคแบงค์เราจะเป็นเมืองเล่นน้อยนะก็นี่ จะมีผู้โดยสารนะเริ่มพากันท่ายอยมาลงเหือแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้านระาอยู่ที่ด่านท่าเหือท้องทิน่นนะที่เมืองห้อยสายแขวงบ่อกแก้วนะ เป็นบรรยากาศตอนเศ้า,ๆ,าๆนอะนมีไส้มอกปกคลุมโอเคนะบปริไสยก็ลานะคลิปนี้ไว้เพียงเนท่านี้ก่อนนะแล้วก็ข้อกอับใจท,ทุกทุกทานทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาสมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันมนในคลิปต่อไปสบายดี